สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์เที่ยงคืนที่ผ่านมาเวลาไทยนะครับ ก็มีการเลือกผู้เล่นเข้าทีม ซึ่งหลายๆ คนก็ลุ้นว่าเจเจจะได้อยู่ทีมไหน และแน่นอนนะครับ เมื่อชีล่า เลือกผู้เล่นเข้าทีมก็เลือกนุศรามือเซตคู่ใจที่เซตให้ชีล่ารัวๆ จนคว้า เอ็ม วี พี มารัวๆแล้วนะครับ งานนี้คนที่น่าเอ็นดูที่สุดก็คงเป็นเดลาครูซนะครับ ที่สีหน้าออกแบบชัดเจนอีกแล้ว เมื่อชีล่าปาดหน้าเลือกนุศราไปก่อน เอ็นดูมากครับ สีหน้าออกแบบชัดเจน แบบวีคที่แล้วเลย ทันทีที่ชีล่าบอกว่าเลือกนุช ครูซหน้าเลิกลักเลยนะครับ ก็เอาใจช่วยชีล่านะครับ ขอให้เข้าขากับนุศราได้ดี ทีมสีฟ้าปังๆครับ ขอให้ชนะรัวๆ ส่วนครูซก็ขอให้ได้เล่นกับนุชอีกนะครับ ในวีคต่อๆไป เอ็นดูมากครับ